สวัสดีค่ะ เจ๊ต่ายมาเจริญนคร 36 จะไปกินอาหารเจกัน ชื่อร้านมังสวิรัติแต่ขายอาหารเจตลอดปี สุธัญทิพย์ นั่งไหนดี นั่งนู่นกัน เป็นเมนูใหม่หรือเปล่าคะ เป็นสเต็ก
เป็นเมนูใหม่
ที่หนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีเมนูแนะนำนะคะ ข้าวผัดเก๋ารักแปะก๊วย แล้วก็ยำสามกรอบ แล้วก็หอยจ้อค่ะ แล้วก็หมูสะเต๊ะ กะเพราหมูสับ เป็นกับข้าวนะคะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวสั่งอาหารเพิ่มด้วยค่ะ อกไก่ราดพริกค่ะ แล้วก็ขนมจีบซาลาเปา
ซาลาเปากี่ลูกคะ
สองค่ะ เป็นซาลาเปาข้าวโอ๊ตไส้อะไรนะคะ
ไส้หมูแดง
ไส้หมูแดงลูกละ25 บาทนะคะ แล้วก็ขนมจีบ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมด3รายการนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เป็นซาลาเปาข้าวโอ๊ตไส้หมูแดง ดูสีคือจะไม่ใช่สีขาวปกติ เพราะว่ามีผสมข้าวโอ๊ตด้วยดูใกล้ๆนะคะ เห็นปะเป็นจุดๆสีน้ำตาลน่ะคือข้าวโอ๊ต บิ <laughs> ไส้หมูแดง นี่ยังร้อนอยู่เลยดูควันค่ะ มาเสิร์ฟแล้ว เป็นหมูสะเต๊ะค่ะ เหมือนมากๆ ดู กลิ่นแบบธัญพืช อ๋อ สเต็ก ข้าวอบเกาลักนะคะ แล้วก็ขนมจีบค่ะ ซาลาเปานะคะ ไส้หมูแดงรสชาติจะหวาน กลิ่นแบบเป็นกลิ่นธัญพืช อร่อยดีค่ะ ลูกละ25 บาทลูกใหญ่นะ เดี๋ยวชิมอย่างอื่นกัน ขอบคุณค่ะ ชิมอะไรก่อนดี ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นอาหารเจไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะคะ นี่จานนี้เป็นอกไก่ราดพริก สเต็กเหมือนมาก นี่ ใส่แครอทถั่วลันเตาหอมใหญ่มีผักกาดแก้ว เหมือนมากอ่ะ รสชาติสเต็กเค็มของน้ำราดนะคะส่วนที่ทำเหมือนสเต็กอ่ะกัดเข้าไปอ่ะให้อารมณ์เหมือนทานเนื้อสัตว์แต่ว่าไม่ใช่รสชาติอร่อยดีหวานเค็ม หรือว่ารสชาติดี ผัดกะเพรา เดี๋ยวกินเรียงเรียงอย่างนี้เลยดีกว่าเนาะ อกไก่ราดพริกนะคะ120 บาท เมนูมีเยอะมาก แล้วก็รสชาติดีด้วย เปรี้ยวเผ็ดเค็ม ทานเปล่าๆรสจัดอยู่ หุยอกไก่เหมือนไก่จริงๆเลยอ่ะเป็นเหมือนมีหนังไก่ด้วยอ่ะมันเป็น layer เห็นปะ ข้าวผัดเกาลัดนะคะ มีเม็ดมะม่วงถั่วลันเตาแครอท ข้าวนี่ทานเปล่าๆก็อร่อย คล้ายๆทาน อะไรนะ บะจ่างโอ้ยกว่าจะนึกชื่อ <laughs> คล้ายๆทานบะจ่าง อาหารเจเหมือนเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะ อาหารธัญพืชผักแป้งทำเลียนแบบเนื้อสัตว์ ลองชิมสิ หน้าตานี่เหมือนหมูสับมากๆ เผ็ด กะเพรากลิ่นฉุน อร่อย จานนี้นะคะเขาทำมาจากถั่วเหลืองเห็ดชิทาเกะ ถั่วลันเตาแล้วก็ข้าวคอเลสเตอรอล0 <laughs> โอ้ได้โปรตีนมากกว่า จานต่อไปนี่หมูสะเต๊ะเหมือนหมูปิ้งมากกว่าเนื้อหมูสะเต๊ะจริงๆต้องเป็นแบบเหลืองๆหน่อยใช่ไหมคะอันนี้คล้ายๆกับหมูปิ้งหมูย่าง เฮ้ยอร่อย น้ำจิ้มหมูสเต็กเข้มข้น คือกัดไปอะเหมือนหมูมากทำยังไงเนี่ยอยากรู้ ขอแหวกหน่อย คือเป็นโปรตีนเกษตรใช่ไหมแต่ว่าข้างในจะแบบเหมือนหมูสับเลยนะคะยุ่ยๆอ่ะ น้ำจิ้มหมูสเต็กเข้มข้นเป็นถั่วทุบนะคะ เค็มเผ็ดหวานมัน แต่อันเนี้ยทึ่ง หอยจอจิ้มน้ำจิ้มบ๊วยค่ะ มีด้วยกัน6ลูก65 บาทเอ๊ะหรือ55จำไม่ได้ที่บอกราคาไปตอนแรกอ่ะ หอมเนยอ่ะ แต่เนยไม่ใช่แน่นอนเพราะเนยเป็นนม เอ๊ะทำไมหอมเนยได้ไง ขอบิหน่อยนะคะอยากรู้ข้างในดูข้างในค่ะมีเห็ดหูหนูมีแครอทมีวุ้นเส้น แต่หอมอ่ะกลิ่นอะไรเลียนแบบได้ เดี๋ยวขอถามหน่อยค่ะเปิดขายเป็นอาหารมังสวิรัติอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลย
เป็นอาหารเจเลยดีกว่า
เป็นอาหารเจเลย
ไม่มีกระเทียมไม่มีผักต้องห้ามพวกนี้ครับไม่มีนมไม่มีไข่เลย
อ๋อ หอยจ้อมีกลิ่นเหมือนเป็นกลิ่นเนยอะค่ะ
ไม่มีครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
100%
ขอบคุณค่ะ
ครับมีอะไรถามได้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ยำสามกรอบทำเหมือนปลากรอบมีมะม่วงมีถั่วนะคะ ตักน้ำราดหน่อย ยำสามกรอบเหมือนปลาเลยรสชาติหวานเปรี้ยวเค็มเหมือนแบบปกติเดะ <laughs> ขนมจีบยังไม่ได้กิน ข้างในไส้ขนมจีบเป็นอย่างนี้นะคะทานแล้วกัดเข้าไปเหมือนกินขนมจีบหมู ไม่น่าจะเป็นกระเทียมเขาใช้กระเทียมไม่ได้ เค็มๆมันน่าจะเป็นไซโป๊ค่ะ ชอบอะไรมากสุดชอบสเต็ก ชอบผัดกะเพราชอบซาลาเปา ชอบหมูสเต๊ะชอบยำสามกรอบ เกือบหมดเลยคือชอบหมดทุกอย่างเลยบอกตรงๆนะคะรสชาติดีอร่อย เป็นอาหารเจที่รสชาติอร่อย แนะนำแนะนำแนะนำ <laughs> อร่อยค่ะแล้วเดี๋ยวไงรายละเอียดเจ๊ต่ายจะลงไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่1วิวก็ดีใจละค่ะ แล้วเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ